เอาแล้วทุกคนสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Walking Dead ใน episode ห้า นี่คือเพิ่งตื่นนะครับ ใช่ตอนนี้ สิบเอ็ด เอาเหรอตอนเอ้า ตอนนี้อัดอยู่เหรอ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับทุกคน ซึ่ง เราจะมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากที่ part ก่อนนั้น เราได้สูญเสียลุกไปอ่ะ แล้วเราก็ไม่อยากสูญเสียลุกเลย แต่ว่าเราเลือกไม่ได้ทุกคน จะร้องไห้
The fuck did that happen?
นี่เกิดขึ้นที่อะไรวะขึ้นมาเนี่ย
There's a fireplace.
Jesus Christ.
เราต้องไปผิงไฟไปก่อน โอ้ แม่งเอ้ย
We have to get her warm. She's gonna freeze to death.
พวกเราต้องให้เธอ พวกเราต้องให้ความอบอุ่นแก่เธอ ไม่งั้นเธอจะตาย เธอจะแข็งหนาวตาย
He's just gone. Luke's fucking gone.
เขาไปแล้วใช่ไหมลุกลุกจากไปแล้ว
We should have gone around.
God damn it.
ฉันพยายามจะช่วยเขาอ่ะ
I tried to help him. I just
หนูแค่อยากจะ ช่วยเขา
Said I started to go, there wasn't nothing any of us could do.
ตอนนี้ พวกเราก็ไม่สามารถ
tried to help him.
เทมพยายามที่ช่วยเขาแล้ว เขา โอ้พระเจ้าช่วย อ๋อ
You son of a bitch!
ไอ้ลูกกะลี
This is your fucking fault!
เพราะมึงเลย
Kenny, don't, man!
เคนนี่
What? It's nobody's damn fault.
The hell it ain't!
โอ้ยหนูจะแข็งตายอยู่แล้วนะ
I'm freezing.
ถ้าไม่มีไฟ อ่ะ
We just get a fire started.
เมื่อไหร่ไฟมันจะมา อืมเล่นเก
Look at this place.
ม ครับผม
Just a stack of fucking toothpicks.
ดูที่นั่นสิ
That those magical supplies are bullshit too.
มันไม่มีอะไรเลย พลังงานแกก็ตอแหลสินะ
What? No speaking of English?
นี่มึงพูดอังกฤษได้ไหมเนี่ย
Fuck you.
เกมผีควย เอ้า
Fucking commie piece of shit!
นี่ไอเวนมึงด่ากูเหรอ
Kenny!
เฮ้ย
Fuck you.
ไอเวน fuck you
Uh, uh,
อ้า
uh, you mother!
เคนนี่หยุดนะ ช่วยอา โวช่วยอาโว
Fuck you! Fuck!
Kenny?
Piece of...
ใจเย็น หยุดนะ
Stop.
หยุดเถอะ บ้าบอ เกมนั้นใครเล่นเป็นกัน ต้องช่วยอาโวอยู่แล้วไหมอะ
What? Lose your taste for this sort of thing?
อะไรนะ เธอลืมรสชาติแบบนั้นไปแล้วหรือไงกัน
What did you do to him?
นี่เธอเธอทำอะไรกับเขาเนี่ย
There's another just like it. He wasn't lying.
นี่มันยังมีอยู่เขาไม่ได้โกหกซะหน่อย เออ ไป ว่าเขาโกหก
Want to tell me how a can of fucking chili is gonna help a baby?
บอกฉันหน่อย ว่าจะช่วยเด็กน้อยไง
Beating a kid to death gonna help anyone?
นี่มึงต่อย เด็ก นะ
This is your fault.
And you damn well
ความผิดเธอนะ พวกเรารู้ดี เอ้ย แค่นี้
I'm tying him up.
เดี๋ยวฉันจะ
Fine.
ดูแลเขาแล้วกัน
Mike, help me get a fire started.
You okay?
ไมค์เธอไปดูแลเรื่องไฟ
He's hurt real bad.
Mike!
นะ แต่เขาทำฉันเจ็บนะ ไมค์
Yeah, okay.
ก็ก็ได้
You got a light?
มีไฟไหม
I thought I had matches.
ฉันคิดว่าฉันมีไม้ขีดนะ โอ้
You kept it.
อ๋อ เธอยังเก็บมันไว้อยู่สินะ โอเค อือ อู้ อุ่นจังเลย เจ็บคอจังเลยอ่ะ เหมือนว่าเราไม่ได้พูดมาตั้งนาน เฮ้ย เหนื่อย กว่าจะผ่านมาแต่ละตอน แต่ทำใจไม่รู้กับที่ ทำใจที่ลุกตายไม่ได้ เพราะมึงอาโบ เว้น จริงๆก็ไม่อยากช่วยนะ แต่ว่าช่วยก็ดีกว่า เราต้องเป็นนางเอกเข้าไว้นะฮะ เฮ้
Let me take a look at you, kid.
ย
Jesus.
ดูที่เด็กนั่นสิ
He could have killed you.
แม่งเอ้ย
The fuck is wrong?
เขาจะฆ่าเธอนะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
You're up.
ลุกขึ้น อะไรเหรอ
Kenny's out back trying to get some stupid drug started.
เคนนี่ เขาออกไปแล้ว เขาต้องทำอะไรบ้าๆแน่ๆ
Here, you should eat something.
อ่ะ เธอควรกินอะไรหน่อยนะ
You okay?
เธอเป็นไรไหม
Thank you.
ขอบคุณมากนะ
I can't believe he's gone.
ฉันไม่ ฉันไม่อยากเชื่อว่าเขาจะไป เร็วขนาดนี้
I've lost people before, but
เพราะพวกเราก็ เพิ่งสูญเสียคนไป
it just hasn't felt this,
ฉันไม่รู้สึกว่าแม่ง
this shitty in a while.
He was a great guy.
เขาเป็นคนดีนะคะ เจนจะจำมัน
God damn it.
พระเจ้าช่วย
I shouldn't have come back.
ฉันไม่ควรกลับมา เลย
I knew this would happen. I knew it.
เธอก็รู้ ใช่ไหมว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
I'm glad you did.
แต่หนูดีใจนะคะที่คุณกลับมา
I'm gonna find something to clean that up.
เดี๋ยวฉันหาอะไรมาทำความสะอาดให้นะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
I can't take this shit anymore.
กูรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้อีกแล้ว I can't take that shit anymore.
Feeling better?
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
Yeah.
ดีขึ้นแล้วค่ะ
Hell of a day.
แม่งเอ้ย
But we gotta get moving.
โชคร้ายตั้งแต่วันเลย แต่พวก เราต้องไปกัน
If you're feeling up to it, I could use a hand out back with this truck.
ต่อนะ เราจะ อยู่แค่นี้ไม่ได้ เพราะว่าฉันเจอ รถบรรทุกอยู่
This house ain't worth a crap, but the vehicles ain't in bad shape.
อ่า
With a little luck, we can get one fixed up. Be out of here by nightfall.
Yeah, sure, Kenny.
โอเคได้แค่ นี้
That's the spirit, darling.
นี่ แหละ
I'll wait for you out back.
จิตวิญญาณ เดี๋ยวฉันรอข้างนอกนะ
I'll watch him.
เดี๋ยวฉันดูแลเขาให้ อืม อะไรของเขากันนะ เศร้าเสียจริงเลย เจนบอกว่าไม่ไหวแล้ว
Clem.
เครม
Psst. Be careful.
ระมัดระวังด้วยนะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงหายไปนานจังเลย ตกใจนะ เอาจริงคิดว่าเคนนี่เนี่ยน่าจะแบบไปแล้ว
What did she have to say?
เธอพูดอะไรกับเธอมั่งอ่ะ
I know she was running her mouth.
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
What did she say?
เขาพูดอะไรมั่ง
Well, we didn't talk about you.
แต่เราก็ไม่ได้คุยเรื่องคุณแล้วกันนะ
Really?
Really, Kenny.
จริงเหรอ เรื่องจริงเคนนี่ ไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับเคนนี่เลย
What happened? It's over.
เกิดอะไรขึ้นน่ะมันจบแล้ว
But A J needs us now.
แต่เอ เจ ต้องการพวกเราแล้วตอน
We gotta stick together on this thing, all right?
นี้พวกเราต้อง ตามหาอะไรเข้าใจไหม ไม่เป็นไรนะ เรา แปลมั่วมากเลย
Come on. Let's see if the truck's gonna go.
มา มาดูกันว่าบนรถคันนี้มันมีอะไรบ้าง truck นี่มันแปลว่ารถบรรทุกนะ เอารถกระบะก็ได้มั้ง อืม truck
My daddy always had a half dozen wrecks he was fixing up.
บางทีพ่อ ฉันก็
He was a mean sumbitch,
รู้วิธีการซ่อม ได้
but he taught me respect.
แต่แม่งเว้ย เขาสอนให้ฉันเคารพอ่ะ
Girl like Jane could learn a thing or two about that.
ผู้หญิงแบบเจนอ่ะควรที่จะเรียนรู้ อะไรมากเลย
I like her. Just give her some time.
แต่หนูหนูชอบเขานะ น่าจะให้เวลาเขาหน่อย
Maybe you're right.
บางทีอาจจะพูดถูกนะ
I didn't know what to make of Lee at first.
ฉันไม่รู้เลย ว่าจะต้องทำยังไง
Of course, he helped me in mine more times than I can remember.
ตอน ที่เจอลีเขาช่วย ฉัน
Jane helped us back on the road.
มีจิตวิญญาณมากขึ้น แต่เจนก็ช่วยพวกเราเดินทางได้ต่อนะ
All right, give it a turn.
ก็ได้ งั้นลองดูดิ ลองสตาร์ทรถดูดิ โอเค
We're so close, Clem.
เสียง เกือบแล้วเคล เมนไท
With a little bit of luck, I can get this thing running, and then we can get out on the road and really make some distance.
น์ เร็วๆ ฉันต้องทำให้มัน ขยับได้นะ เออเฮ้ยต้องทำระยะทางด้วยเดี๋ยว
Wellington's gotta be out there.
วอชิงตันน่าจะอยู่ข้างนอกนั่นอ่ะ
Those rumors can't all be bunk.
อืมฟังดูดี นะ
Sounds good to me.
We're gonna make it, Clem. I know it.
พวกเราทำได้นะเคลมฉันรู้ ทุกคนรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปปะ
All right, turn it again.
เอาล่ะลองลองลองอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดเสียงก่อนละกันเพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วเสียงมันอาจจะเบาเกินไปงั้นเราจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะความสว่างไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนักขนาดนั้นก็ได้
You turn it?
Yes.
God damn it!
เธอดึงมันขึ้นหรือยังสตาร์ทหรือยังดึงสตาร์ทแล้วค่ะไม่เงย
We'll get it working.
แต่พวกเราก็ สามารถทำ
Gotta get moving if we're gonna keep A J alive.
ต่อได้ นะคะ พวกเราจะ ต้องเดินทางต่อแล้วก็ต้องพา
We're running out of time.
เอ เจ ไปด้วย
I gotta get this thing to start.
พวกเราจะต้องหาวิธีที่ทำให้รถนี้มันติดให้ได้
Gonna try warming up the battery. One inside.
หมอว่าจะต้องการ แบตเตอรี่ที่มันอุ่น
I don't like leaving him with that girl.
กว่านี้ ต้องไปห้องใน แต่ว่าฉันก็ไม่อยากจะทิ้งผู้หญิงคนนั้นไปหรอกอืมอะไรนะ Excavator Excavator หมายถึงอะไรอ่ะอ๋อรถเครนเหรอ
Wish they'd finished this place.
พวกเขาทำอะไรกับที่นี่นะเนี่ย Bonnie are you alright? บอนนี่
Want one?
อยากลองไหมเอ่อเอาสิ
Sure.
เที่ยงคนฮะหา รสชาติแบบ <laughs> กินมันหาสูบบุหรี่ อันนี้คือเราเป็นคนชั่วแหละฮะถึงถึง
You remember when you saw me first?
จำตอนที่ฉันเจอครั้งแรกได้ไหมที่โรงแรมนั่นน่ะ
Back at the lodge? I felt real bad you believed me.
ฉันรู้สึกแย่
She can't hurt anyone.
มากเลยตอนที่เธอเชื่อใจฉันอะเธอไม่เธอไม่สามารถทำอะไรใครได้เลยที่สูบเพราะว่าเราไม่ได้กินเหล้าก็เลยสูบสักหน่อยแล้วกัน
You ever done something you regret? Even if it's something
เธอเคยทำ อะไรแล้ว
you knew you had to do?
เธอจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เธอต้องทำอะ อ่า
Go on.
I wish I'd never looked for my parents.
ก็อะไร ก็หนูก็หวังว่าหนูอาจจะไม่ได้เจอพ่อแม่อีกอะ บันนี่จะจำมัน
You know,
เธอรู้ไหม
I'll say one thing about Luke. No matter where you end up,
ที่ฉัน พูด ก็เพราะลุกนั่นแหละ
there's always one bad seed rocking the boat.
ไม่มีอะไรที่จะจบ เรื่องนี้ได้ มันเหมือนเป็น เรื่องแย่ๆ
But I don't think he would have ever been that guy.
บนเรือ ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นเขาไปได้
Let me ask you something, Clem.
ขอถามหน่อยสิเค ลม
When's the last time anyone did what you wanted?
ครั้งสุดท้ายที่คนต้องการให้เธอต้องการอะไรเหรอ อ่า
I think people respect me.
หนูคิดว่าผู้คนเคารพ
Really?
I think so.
หนูนะ จริงเหรอ ก็คิดงั้นอ่ะ
Well, good for you, honey.
งั้นก็ดีสิเธอ งั้นก็ดีแต่เธอสิที่รัก
You know, I've been all over, run with a lot of people,
เธอรู้ ไหมว่าฉันเดินมาตามทางอ่ะ
a lot of men,
วิ่งไปกับคนหลายๆคน
listened to a lot of promises.
แต่ก็ต้องฟังคำ สัญญานะ
Ain't one of 'em come true.
เหมือนว่าหนึ่งในนั้น จะไม่เป็นจริง
I'm starting to think there might be another way, you know?
ฉันเริ่มจะตามหาทางแล้วเธอรู้ไหม อืม
I'm gonna go take a piss.
งั้นขอให้ฉันไป พิชก็แปลว่าอารมณ์เสียนะ อ๋อ ก็คือ ขอไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอไปทำ ทำใจแป๊บนึง ไปไม่ได้ เหมือนว่าเราจะต้องเข้าไปในบ้านนะคะ เพื่อไป เอาแบตเตอรี่ป่ะวะ
Hey.
เฮ้
Mike and Arvo wouldn't shut up, so I left him in here.
ไมค์และอาโวไม่หุบปากเลย ฉันจะต้องทำให้เขาอยู่นี่ แม่งเอ้ย
Seen that look before.
ฉันก็เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนนะ
I've seen it too.
หนูก็เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
A few times.
เมื่อกี้นี่เอง
Then you know what's about to happen.
งั้นเธอก็รู้สิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
I know Kenny's a nice guy, Clem.
ฉันรู้ว่าคนเคนนี่เป็นคนดี นะ
I bet Carver was a nice guy, too. Once.
ฉันว่าคาร์เบอร์ก็น่าจะเป็นคนที่ดีกว่า
Probably had a nice job, a nice, pretty wife.
คาร์เบอร์ เป็นพ่อของซาร่านะคะ เขาทำงานได้ ดี แล้วก็มีเมียที่น่ารัก
Then all this happened. And one day he caved some kid's face in and realized he could sleep at night.
แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็จะต้องเผชิญ หน้ากับสิ่งที่อาจจะนอนไม่หลับทั้งคืนเลยก็ได้ เคนนี่ไม่ใช่คาร์เบอร์
You might be right.
แต่หนูว่าคุณก็น่าจะพูดถูกอะคะ
Two've known each other a long time. Sooner or later, you're gonna have to decide how much that's worth.
พวกเธอ สองคนก็รู้จักกัน มาตั้งนานแล้วใช่ไหม งั้นเธอก็รู้ดีว่าแบบไหนจะคุ้มค่าที่สุด
I think it needs food or
ฉันคิดว่าฉันต้องการอาหารหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
something.
เด็ก ร้องอีกแล้ว
It's like you've done that before.
ดูเหมือนว่าเธอเคยทำแบบนี้มาก่อนนะ อยากลอง ไหมล่ะ
Wanna try?
No way.
ไม่เอาอ่ะ
It's gonna puke.
จะอ้วก
Clem, no.
ไม่เอาเครม <laughs> มันบอกว่าไม่อุ้มไอเครมมันก็ไป ยัดเยียด มัน
Hold it like this.
ถือแบบนี้ เอ
Hey.
เฮ้
Hi.
ย
<laughs> My name's Jane.
Hi พี่ชื่อเจนนะ
I think it's gonna puke.
เออฉันคิดว่าจะอ้วกอ่ะ
It's not gonna puke.
อย่าอ้วกเชียวนะ
Puked. It puked.
เออ เนี่ย มัน มันอ้วกอะดูสิ
Gross.
อี <laughs> เจน puke P U K E เอ้ยทุกคน เรา เราลืมปิดไลน์เลยไม่เป็นไร เราลืมปิดไลน์อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคนเมื่อกี้ไลน์เด้งอ่ะ หน้า จอนี่คือเงียบเลย
It's not much left.
ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย
I was running with some people a long time ago down near D C.
เราก็ จะต้องเดินไปตามหาผู้คนต่อไป ใกล้ ดีซี
One guy got trapped in the middle of a crosswalk.
<sighs> เหมือนว่าจะติดกับทางเดินข้างหน้า
Can't
โอ๊ย
remember his name.
ไลน์อย่าเพิ่งเด้งได้ไหม ฉัน ฉันจำไม่ได้เลยว่า
He used to call me Mary Jane.
ชื่อเขา เขาเรียกว่าแมรี่เจนเขาเป็น
He was a douchebag.
เขาเป็นหมอ กระเป๋า
Anyway, the dick got stuck under a car hiding from a dozen walkers.
นี่ก็ตาม เจ้าบ้านนั่นก็คงที่จะ
One after another, they went down there trying to save him.
หลบ หนีจากพวกวอล์กเกอร์ อยู่ แล้วพวกเราก็ต้องไปช่วยเขาให้ได้
Lost four people before we got him out.
พวกเราก็มีผู้คนหายไปพอแล้ว อืม
They had to try, right?
พวกเขาต้องลองใช่ไหม
Didn't find out till later he was already bit. Turned and ripped the neck right out of this old.
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าพวกเราจะต้องตามหา หญิงแก่โอ
The look on her face was
้ย
she was just staring up at the sky,
เราต้องตามหาหน้าที่นะคะแล้วก็
like she was watching a bird.
เธอก็เหมือนกับนกที่ร้องเพลงแหละ อุ้ยลายมันเด้ง อ่ะ
Look, Clem.
ดูสิเครม ทุกคนเมื่อกี้ลายมันเด้งอ่ะ เอา
You got it working.
โอ้ มันได้ผลแล้ว เย้ บอย มาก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 เลย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะทุกคนเราว่าเราน่าจะพักกันแค่นี้ก่อนหรือว่าเล่นต่อดีวะ ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เอาแต่มันมาแล้วอะ งั้นเราเล่นต่ออีกนิดนึง
It works?
ก็ได้ โอ้มันได้ผล
What I tell you?
จะบอกว่ายังไงดีอะ
So what's the plan?
หืม มีแผนไหม
How much food do we have?
แป๊บนึงนะแป๊บนึงสักครู่สักครู่สักครู่
At least a week.
โอเคมาต่อเมื่อกี้มีคนโทรมานะคะ อ่า
And for the baby?
พวกเราต้องตา มหา
We need to find a place for the baby.
สถานที่สำหรับให้เด็กพักพิง
Yeah, someplace warm.
นะ เอ่อ ที่ที่อุ่นๆเหรอ
I agree.
ฉันก็เห็นด้วยนะ
We should head back south.
พวกเราควรกลับไปที่
What?
We're gonna freeze to death.
ตอนใต้ อะไรนะ
I don't know whose stupid idea it was to march up here in the first place, but it was a bad one.
เดี๋ยวก็หนาวตาย หรอก ฉันไม่รู้ อะว่ามันจะ เป็น ความคิดที่โง่ แต่ว่ามันอาจจะช่วย
Right.
ได้เธอน่าจะพูดถูกนะ
What if we went back to house?
Wait, what?
กลับไปเนี่ยนะ
Fuck that. I was thinking more like Texas.
เดี๋ยวก่อนแต่ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะมีเท็กซัสนะ
Texas? The fuck?
เท็กซัสที่อะไรเนี่ย
Just an idea.
We already talked about
ก็มันก็เป็นความคิดนะเว้ยพวกเราคุยกันแล้วนี่
I'm sorry. We did?
We're going to find Wellington,
ฉันขอโทษ นะพวกเราทำอย่างนี้น่ะ
right, Clem?
แต่ว่าพวกเราจะต้องไปที่วอชิงตันเข้าใจไหมคิม
Wellington?
วอชิงตัน
It's freezing up here, man.
อื ม
It's only gonna get worse.
We came this far. We're not going back.
โอ้ยลาย <laughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยว
Don't have to leave right now. Let's just sleep on it.
พวกเราต้องอยู่ที่นี่นะถ้างั้นเรานอนที่นี่กันเถอะ
That sounds sensible.
Damn it, we don't have time.
นั่น ดูฟังดูโอเคนะ
Says you.
พวกเราไม่มีเวลานะ
I don't give two shits about what you people think.
ฟัง กูไม่สนใจนะว่ามึงจะคิด
I got this truck working, so I say where we go, and we're heading fucking north.
ยังไงกันน่ะ แต่ว่าพวกเรา คุณจะไปที่ไหนก็ได้ แล้วเราจะต้องไปที่ตอน
It's the best chance we got of helping A J.
เหนือ เพราะว่าพวกเราต้องไปช่วย เอ เจ
What about Arvo?
แล้วอาโบอ่ะ
Ooh, oh, the Rusky? Yeah, he ain't coming
ใคร อีรัสเซียนั่นเหรออ๋อไม่ไม่ต้องให้มันมากับพวกเราหรอก
You're just gonna leave him here?
I don't give a good goddamn where he goes. He's done.
แต่พวกเราควรพาเขาไปด้วยนะ
We have to bring him with us.
He knows the area. He can help us.
เขารู้สถานที่เขาน่าจะช่วยเราได้ก็จริงแต่
Oh, yeah, same help he's been. He got Luke killed.
I ain't gonna say he helped the situation, but maybe if you'd eased up on him before, he wouldn't have run away in the first place.
มันช่วยเหรอฮะ ทำมัน ทำให้ลุกถูกฆ่านี่ นะแต่เขา ไม่ได้ทำให้สถานการณ์เป็นแบบนั้นซะ หน่อยนี่
You think about that, Kenny?
อย่าคิดแง่
Either way, I'm not going anywhere in the middle of the night.
ลบสิเคนนี่ นี่ก็ตามฉันไม่จะไม่ไปไหนทั้ง นั้นฉันอยู่เนี่ยแหละ
Yeah, me neither. There could be a herd out
ฉันก็เหมือนกันฉันก็ไม่ไปไหน หรอก
You want that child's blood on your hands, Mike?
We're all gonna die out here if you don't calm the fuck down, Kenny.
นี่เธอ พยายามที่จะเบี่ยงเบนให้ เด็กอยู่กับเธอเหรอ
Haven't we been through enough for one day?
นี่ ใจเย็นก่อนได้ไหมพวกเรา
Jesus fucking Christ.
เหนื่อยมาตั้งวันหนึ่ง อะนะ
Remember the last time we had a working car and sat around on our asses, Clem?
แม่งเอ้ย จำได้พวกเราต้องทำงานที่รถ เนี่ย อ่า
I'm going inside.
ใช่ไหมเครมเดี๋ยวฉันไปข้างในดีกว่า
God damn it!
โอ้ยเธอ เป็นไร นะ
Kenny, are you okay?
เคนนี่เธอคุณเป็นไรไหม
Talk some sense into him.
งั้น พวกเราควรที่จะไปเธอควรไปคุยกับเขาเนี่ยนะบางที อะนะ
For his sake.
กับสิ่งที่เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำไปพวกเราขอพักไว้แค่นี้ก่อนละกันถ้ามันเซฟอะเพราะว่าเราแบ่งเป็นห้า part ไง
God
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
damn it! Stupid fucking...
งี่เง่าชิบหายเลย
Get the fuck out of here!
ออกไปนะหนูเอง เคมช่วยขอโทษนะ
Sorry, just give me a second.
ขอฉันสักประเดี๋ยวเดียว
Close the door.
ปิดประตูซะโอเคเราต้องตอนนี้เราต้องคุยกับเคนนี่นะฮะ
Can you believe this, Clem? I bring them a working truck,
เธอเชื่อฉันได้ ไหมเครม
and they act like I just shit in their cereal.
ฉัน อุตส่าห์ทำให้มันสตาร์ทติดแล้วนะ
I knew Jane'd have a stick up her ass, but I thought at least Mike'd have more sense.
พวกเขาน่าจะ กลัวคุณอ่ะ
They're scared of you, Kenny.
พวกเขากลัวคุณ
Their big plan is to wander around in the woods.
นะเคน นี่แต่พวกเรามีแผนที่เราจะเดินทางเข้าไปป่า
They ought to be scared of more than me.
นะ
Did you hear me?
We're all scared.
นี่เธอได้ยินไหมพวกเราก็กลัวหมดแหละเอาเอา
Look, we got maybe a day's worth of food for that kid left.
ดู พวกเรามีวัน ที่คุ้มค่าสำหรับอาหารไปแล้วนะจะปล่อยให้เด็กอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
That's it. Clem, think about Rebecca And Alvin.
คิมคิดถึงรีเบค
I mean,
ก้าและแอลฟินสิใช่ไหม
what if Lee hadn't gone tearing across half of Georgia looking for you?
ถึง ลีไม่ น่าจะ ไปที่จอร์เจียเพื่อไป หาเธอหรอก
A lot of folks died to make that happen.
ฉัน รู้ว่าคุณพูดถูกนะคะ
I know, you're right.
ไม่รู้อ่ะ
Someone's gotta keep this group together.
คนคน หนึ่งก็จะต้องอยู่ด้วยกันกับเด็กที่ขึ้นอยู่กับพวกเราอ่ะฮะ
That kid's depending on us.
ก็ต้องดูแลเด็กอะเนาะ
I wish Lee was here.
ฉันหวังว่าบางทีเราฉันก็อยากให้ลีอยู่นี่นะ
What do you think he'd say?
ฉันอยากรู้จังว่าเขาจะพูดยังไง
I think he'd tell me
หนูอาจ ว่าหนูคิดว่าเขาอาจจะให้พวกเราอยู่เป็นกลุ่มนะ
to try to keep the group together
คะ
and that we should stay away from cities.
อยู่เป็น กลุ่มแล้วก็พวกเราควรจะอยู่ห่างจากเมืองไว้ อืม ก็ make sense นะ
We can't just give up on this kid. I mean, what's the point of going on after that?
จะยอม แพ้กับพวกนี้ไม่ ได้หรอกพวกเรามีจุดประสงค์นะเว้ย ที่จะอยู่แบบเนี้ย
It's what people like Lee knew, and what people like Jane
พวก พวก ผู้คนเหมือนลีนั้น
won't ever understand.
คนอย่างเจนไม่เข้าใจหรอก
Look, I know Wellington might be bullshit,
ฉันรู้นะว่าบูลิง วอลลิงตันมัน
but where there's smoke, there's fire.
อาจจะเป็นเรื่องที่ หลอ กลวง
Christa heard about it too, right?
คริสตาก็เคยได้ยินเรื่องนั้นน่ะ ใช่ปะล่ะ
You know, when I first saw you back at that lodge,
เธอรู้ ไหมตอนที่ฉันเจอเธอครั้งแรกที่โรงแรม อ่ะ
I thought I was dreaming.
ฉันคิดว่าฉันฝันไปอ่ะ
And when you sat down next to me and we shared that meal,
แล้วตอน ที่เธอนั่ง ข้างๆฉันน่ะ พวกเราก็ได้กินอาหารด้วยกัน
well, I could tell that you were
มันแตกต่างกันมากเลยนะ
different now, grown up. Uh,
อ๋อเราเลือกถูกนะที่นั่งกับเคนนี่
I felt pride, a pride I hadn't felt in a long time.
ฉัน ภูมิใจมากเลย ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาตั้ง
But I need you now, Clem.
นาน
There have to be folks doing better than us.
พวกเราจะต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าพวก
Something has to be out here.
เรา
We'll find it, Kenny.
โอเคค่ะ หนูจะ ตามหาแล้วก็ช่วยคุณให้นะคะ
I knew I could count on you, Clem.
โอเค งั้นฉันก็นับเธอได้ใช่ไหมเครมอ่าฮะ
Look, we'll figure everything out in the morning.
พวกเราจะต้องหาทางช่วยเหลือกันในตอนเช้า โอเค
Come on, let's get some sleep.
ปะไปนอนกันเถอะ
We gotta be ready.
ทุกอย่างพร้อมแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ขอจบ part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ให้เคนนี่เข้าใจแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย